เอาแมนยูสู้ตายมาเจอกับเด็กผีทุกคน พวกเราแฟนปีศาจแดง
เป็นเจ้าของ Suzuki Swift วันนี้กับแคมเปญ Swift You Up รับ Suzuki Worry Free โปรแกรมฟรี เจ็ด ปี หรือส่วนลดสูงสุด ห้าหมื่น บาท พร้อมผ่อนเริ่มต้นเดือนละ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท พิเศษกล้องบันทึกภาพหน้ารถฟรีมีจำนวนจำกัดนะครับ รีบมารับความคุ้มค่าแบบเต็มสปีดได้แล้ววันนี้ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม ดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ suzuki dot co dot th หรือสอบถามได้ที่โชว์รูม Suzuki ทั่วประเทศ เริ่มปีใหม่กับทีมยอดเยี่ยมแห่งปี ที โอ ที วาย สองพันยี่สิบห้า นักเตะสุดเทพที่จะเข้ามาเติมความแข็งแกร่งให้กับทีมของคุณ ร่วมโหวตได้แล้ววันนี้พร้อมกิจกรรมและของรางวัลอีกมากมาย เกมฟุตบอลอันดับหนึ่งเล่นบนคอมมันกว่าแน่นอน ที่ เอฟ ซี Online เท่านั้นคลิกลิงก์ด้านล่างโหลดแล้วไปลุยกันได้เลย เซอร์เจมส์คันทรีคลับเขาใหญ่ โรงแรมหรูบรรยากาศดีวิวสวย อาหารอร่อยราคาเป็นกันเอง สนามกอล์ฟตีสนุกท้าทายไปลองพักผ่อนกันได้ครับ หรือสอบถามรายละเอียดได้ที่ ศูนย์ สาม หก สาม สี่ หนึ่ง สอง ศูนย์ ศูนย์
สวัสดีครับ พบกับอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับปีศาจแดงในวิดีโอวันอาทิตย์นะครับผมคืนนี้มีเกมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดบุกเยือนสเปอร์ตอน ห้าทุ่มครึ่ง วันนี้ผมแอดมินออมจากเพจแมนยูสู้ตายนะครับผมจะมาทำหน้าที่แทนพี่อ๋องหนึ่งวันนะครับผมเนื่องจากว่า พี่อ๋องเนี่ยไปร่วมงานกับ mainstand นะครับส่วนคืนนี้พี่อ๋องจะไม่ได้พากย์ที่สตูนะครับไปงาน meeting ของ Red Cafe สนับสนุนโดย Tiger ท่านไหนอยากมาร่วมสนุกกันก็สามารถจองผ่าน คิว อาร์ Code ได้เลย วันนี้เนื้อหาที่นำมาฝากกันก็จะมีบทสัมภาษณ์ของรูเบน อโมริม ข่าวซื้อขายนักเตะ ภาพรวมเกี่ยวกับทีมในวันนี้นะครับผม รวมถึงผู้เล่นที่หลายท่านไม่คุ้นชื่อที่จะได้มีโอกาสลงเล่นนะครับ ก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมแล้วก็ สามารถสนับสนุนด้วยการเลือกซื้อสินค้าในตะกร้าด้านล่างคลิปวิดีโอของพวกเราได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ มาที่ประเด็นแรกกันก่อนเลยนะครับผม Manchester United Foundation นะครับผมโครงการที่มีจุดประสงค์ในการสร้างแรงบันดาลใจและความกระตือรือร้นในการพัฒนาทักษะชีวิตผ่านเรื่องราวของฟุตบอลให้แก่เด็กๆนะครับผม โดยโครงการนี้เนี่ยมีนิกแบทชอว์ผู้ช่วยผู้จัดการของมูลนิธิ Manchester Foundation เนี่ยเป็น ผู้ช่วยผู้ดูแลอยู่นะครับผมซึ่ง ในวันที่ผ่านมาเนี่ยก็ได้มีการจัดกิจกรรมนะครับของมูลนิธิ Manchester United Foundation โดยสโมสรของพวกเราเนี่ยก็ได้ พาเด็กๆมาทำกิจกรรมกันภายในโรงเรียนนะครับผมแล้วเรื่องที่น่าเซอร์ไพรส์ยิ่งกว่านั้นก็คืออามัดดิเยโลแล้วก็อเลฮันโดรกานาโชเนี่ยก็ได้เข้ามาเซอร์ไพรส์เด็กๆใน โรงเรียนนี้ด้วยนะครับผมซึ่ง สิ่งที่ทำให้สองคนนี้เนี่ยต้องไปเซอร์ไพรส์เด็กๆเนี่ยก็ไม่ใช่อะไรเลยนะครับก็คือการที่สองคนนี้จะมามอบรางวัลให้กับนิกแบรดชอว์คุณครู และก็ผู้ช่วยดีเด่นของเรานั่นเอง นับว่าเป็นวันที่ถือว่าอบอุ่นหัวใจแล้วก็มีความสุขเลยทีเดียวนะครับผมสำหรับเด็กๆในเมืองแมนเชสเตอร์อามัดเยลโลก็ได้แสดงความคิดเห็นดังนี้ครับผมจำได้ตอนที่ผมยังเด็กและบางครั้งมันก็เป็นเรื่องที่ดีที่จะใช้เวลาอยู่กับเด็กๆและทำให้พวกเขามีความสุขมันเป็นวันที่ดีมากสำหรับผมการได้เห็นเด็กๆวิ่งออกไปข้างนอกและปฏิกิริยาของพวกเขาเมื่อเจอกับนักเตะที่เดินออกมานั้นยอดเยี่ยมมากมันรู้สึกดีมากที่ได้รับการยอมรับสำหรับสิ่งที่คุณทำแต่ว่าผมไม่ใช่คนเดียวในมูลนิธิเรามีทีมงานหลายคนดังนั้นการที่ได้ถูกยกย่องว่าผมทำในสิ่งที่ดีผมขอขอบคุณทุกคนจริงๆผมชอบที่จะช่วยเหลือผู้คนผมได้รับรู้ความรู้สึกที่ดีเมื่อได้เห็นพวกเขาเติบโตจากโอกาสที่เรามอบให้พวกเรามีช่วงเวลาที่ยากลำบากบางครั้งแต่เราก็ทำในสิ่งนี้เพราะฟุตบอลคือเครื่องมือในการเชื่อมโยงกับเด็กๆมาดูกันในข่าวต่อไปนะครับผมแอนดี้มิทเทนผู้สื่อข่าวสายแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยได้บอกว่าสโมสรเนี่ยเตรียมแต่งตั้งมาร์คอาร์มสตรองให้เป็นหัวหน้าเจ้าหน้าที่ฝ่ายธุรกิจของสโมสรนะครับผมโดยคาดว่า งานของเขาเนี่ยจะเริ่มที่โอลด์แทฟฟอร์ดภายในไม่กี่สัปดาห์นี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยได้สรุปการเจรจาระยะยาวกับ พี เอส จี เพื่อดึงมาร์คอาร์มสตรองเข้ามาดูแลเรื่องการเงินของสโมสรนะครับผมก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีครับเพราะว่าหลากหลายปีที่ผ่านมาสโมสรก็เดินก้าวผิดมา หลายครั้งนะครับผมทำให้ในตอนนี้เนี่ยสโมสรก็ยังมีปัญหาเรื่องการเงินอยู่ใช่ย่อยนะครับการได้มาร์คอาร์มสตรองเข้ามาช่วยเนี่ยอาจจะทำให้การเงินของสโมสรเนี่ยดีขึ้นก็เป็นได้นะครับมาดูกันที่ข่าวต่อไปครับซามูเอล รัคเคิร์ตนักข่าวท้องถิ่นจากแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวเนี่ยได้ออกมาเผยว่ารูเบน อโมริมเนี่ยอาจจะไม่สนิทกับนักเตะเท่ากับผู้จัดการทีมคนก่อนอย่างเอริกเทนฮากก็ ข่าวนี้นี่ก็ ในความคิดส่วนตัวของผมก็ต้องบอกเลยว่า อีริกเทนฮากนี่เขา อยู่กับสโมสรมาสองปีนะครับแล้วก็นักเตะส่วนใหญ่ก็มาจากอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมเป็นสโมสรรักของอีริกเทนฮากด้วยก็คงไม่แปลกใจหรอกครับที่นักเตะที่มีอยู่เนี่ยจะสนิทกับอีริกเทนฮากมากกว่าตัวของรูเบนอโมริมเองแต่ผมคิดว่าในเวลาต่อๆมาเนี่ยที่ รูเบนอโมริมได้สัมผัสกับนักเตะได้พูดคุยกับนักเตะเนี่ยก็น่าจะทำให้ทีมเนี่ยรักใคร่กลมเกลียวกันมากขึ้นโดยแหล่งข่าวเนี่ยได้ให้ข้อมูลว่ารูเบนอโมริมเนี่ยสนิทสนมกับบรูโน่เฟอร์นันเดสและก็เดียโก้ดาโลเพื่อนร่วมชาติมากที่สุดนะครับ นอกจากนี้เนี่ยรูเบนอโมริมก็ได้ให้ความเห็นเกี่ยวกับการเตรียมตัวสำหรับปรีซีซั่นฤดูกาลหน้าอีกด้วยครับรูเบนอโมริมก็ได้กล่าวว่าการเตรียมทีมในช่วงปรีซีซั่นหรือการสร้างสิ่งต่างๆต้องใช้เวลาครับ เพื่อที่เราจะได้สร้างทีมแล้วก็สิ่งใหม่กับนักเตะผมอยากให้พวกเขารู้จักผมในมุมมองที่แตกต่างไม่ใช่แค่การเตรียมการแข่งขันที่เต็มไปด้วยความตึงเครียด เราไม่มีเวลาในการทำแบบนั้นหรอก ผมคิดว่าสิ่งนี้สำคัญมากและผมคิดว่า นั่นเป็นความลับของทีมแม้จะมีนักเตะที่ดีที่สุดถ้าเกิดว่าคุณไม่มีความรู้สึกเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันมันก็ยากที่จะทำให้ทีมชนะดังนั้นผมจึงต้องการสร้างความสามัคคีที่นี่แต่เราต้องการเวลาถ้าเกิดเราต้องการทำเช่นนั้นก็คงต้องพูดกันตามตรงนะครับว่าเราจะทำให้ปัญหาทั้งหมดที่ซ่อนอยู่ใต้พรมเนี่ยหายไปภายในไม่กี่วันเนี่ยคงเป็นเรื่องยากนะครับผมก็เหมือนกับสุภาษิตที่บอกว่ากรุงโรมเนี่ยมันไม่ได้สร้างภายในวันเดียวนะครับผมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ไม่ได้สร้างภายในวันเดียวเหมือนกันเพราะฉะนั้น ในความคิดเห็นของผมผมก็คิดว่าเราเองก็ควรที่จะให้เวลาโค้ชเขาได้ทำงานกันหน่อยนะครับเดี๋ยวเราลองมาดู ความคิดเห็นของโค้ชต่างเมืองจากลอนดอนนะครับผมที่จะต้องดวลกับเราในวันพรุ่งนี้บ้างอาร์น ปอสเตโคกูผู้จัดการทีมท็อตแนมฮอสเปอร์เนี่ยได้แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับสถานการณ์ของรูเบน อโมริมในตอนนี้ครับโดยเจ้าตัวเนี่ยก็ได้ให้สัมภาษณ์ว่าผมเคารพผู้จัดการทีมทุกคนเพราะผมรู้ดีว่าการคุมทีมน่ะมันยากแค่ไหนผมมั่นใจว่าถ้าคุณถามรูเบน อโมริมเขาคงจะบอกว่าเขากำลังทำในสิ่งที่เขาถูกจ้างวานมาให้ทำอยู่ ทีมงานของเราได้สอดส่องดูเขาแล้วก็ระบุตัวเขาทั้งตอนที่เขายังเล่นเป็นนักเตะอยู่แล้วก็วิธีที่เขาทำงานกับทุกคนคุณไม่สามารถแต่งตั้งใครได้เพียงเพราะคุณชอบอัตลักษณ์ของเขาคุณต้องทำงานอย่างหนักและแต่งตั้งเขาด้วยเป้าหมายตอนนี้ถ้ามีใครเชื่อว่าทุกอย่างจะเปลี่ยนแปลงไปได้ในระยะเวลาสั้นๆพวกเขาต้องอยู่ในอีกจักรวาลแน่ๆเลยผมไม่ใช่คนที่จะไปแนะนำใครแต่ถ้าหากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้อยู่กับรูเบน อโมริมอีกสัก สองสาม ปีพวกเขาคงเห็นความก้าวหน้าอย่างแน่นอนเพราะมันคือระยะเวลาที่ต้องใช้แล้วก็ถ้าเกิดมีใครแสดงให้ผมเห็นได้ว่ามีใครที่ทำทีมประสบความสำเร็จได้เร็วกว่าผมก็ยินดีที่จะให้คุณส่งแผนงานนั้นมาที่โต๊ะของผมแล้วผมจะทำตามมันอย่างแน่นอนก็เหมือนทั้งรูเบน อโมริมแล้วก็อาร์น โปสเตโกกูเนี่ยก็อยู่ในสถานการณ์เดียวกันนะครับผมก็คือ ถูกเปลี่ยนตัวเข้ามาอย่างกระทันหันแล้วก็ต้องทำหน้าที่ให้สำเร็จลุล่วงพาทีมประสบ สู่ความสำเร็จซึ่งผมบอกเลยว่านี่ไม่ใช่เรื่องง่ายครับมาดูในฝั่งของรูเบน อโมริมที่ได้สัมภาษณ์กันไปเมื่อเร็วๆนี้กันบ้างนะครับผมโดย รูเบน อโมริมเนี่ยก็ได้ให้สัมภาษณ์ว่าปัญหาที่ใหญ่ที่สุดในตอนนี้ของเราก็คือท็อตแนมฮอตสเปอร์ แล้วเราก็รู้ว่าในตอนนี้สโมสรผมต้องเข้าใจปัญหาทั้งหมดแต่ปัญหาเนี่ยไม่ใช่สิ่งใหม่เรารู้เรื่องนี้มานานแล้วแล้วก็มีการปฏิบัติตามกฎแฟร์เพลย์แต่สิ่งนี้จะไม่ส่งผลกระทบต่อทีมและวิธีของผมดังนั้นผมจะโฟกัสแค่เกมต่อไปเท่านั้นรูเบน อโมริมเนี่ยก็ได้ให้คำตอบเกี่ยวกับ ตลาดการซื้อขายที่เพิ่งปิดตัวลงไปนะครับผมโดยเจ้าตัวเองเนี่ยก็ได้กล่าวว่า สิ่งที่รออยู่ข้างหน้าเนี่ยมันง่ายมาก ถ้าจะทำอะไรเราก็ต้องปล่อยนักเตะออก การโฟกัสของผมคือการเตรียมตัวสำหรับเกม เพราะว่าตอนนี้เราไม่สามารถโฟกัสกับการซื้อขายได้ เพราะตลาดการซื้อขายเนี่ยมันปิดไปแล้ว เราต้องโฟกัสกับเกมที่เรามีโดยเฉพาะเกมถัดไป แล้วในช่วงซัมเมอร์เนี่ยเราค่อยมาดูอนาคตกัน แล้วนักข่าวก็ได้ถามเขาต่อนะครับว่าเขารู้สึกยังไงกับการที่ต้องมาคุมสโมสร big name อย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด รูเบน อโมริมเนี่ยก็ได้บอกว่า ผมยอมรับนะว่าการรับมือกับความกดดันในสถานการณ์ที่มีความกดดันสูงเนี่ย มันสามารถทำให้ผู้เล่นทะเลาะกันได้เลยนะครับ แต่ในอีกกรณีหนึ่งอาจจะทำให้เราประสบความสำเร็จได้เลย แต่สิ่งที่สำคัญก็คือการมีทีมที่มั่นคงมันช่วยให้ นักเตะที่เข้ามาใหม่เนี่ยปรับตัวได้ง่ายขึ้นครับ เราได้เห็นบทสัมภาษณ์ของโค้ชกันแล้วนะครับผมแต่ว่าตอนนี้ยังมีนักเตะอีกหนึ่งคนในแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับที่ได้ให้สัมภาษณ์ใน วันที่ผ่านมา นั่นก็คือแพทริกโดกูนั่นเอง โดยเจ้าตัวก็ได้แสดงความคิดเห็นนะครับผมกับการโดนจับไปยืน เป็นแบ็คขวาวิงแบ็คขวาตั้งแต่ในนัดแรกของการเดบิวต์กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับผมเขาได้กล่าวว่าจะฝั่งขวาหรือฝั่งซ้ายเนี่ยก็ไม่สำคัญหรอกครับ ผมสามารถเล่นได้ทั้งสองข้าง ผมเคยเล่นทางขวาแล้วหลายครั้งกับทีมเก่า ผมรู้สึกสบายใจกับทั้งสองตำแหน่งนั่นแหละ นอกจากนี้เจ้าตัวก็ยังได้เผยความรู้สึกอีกด้วยนะครับว่าทำไมถึงย้ายมาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด มันเป็นการตัดสินใจที่ง่ายมากครับกับการเซ็นสัญญากับทัพผีแดง เพราะผมรู้ว่าผมสามารถพัฒนาตัวเองได้มากที่นี่ ด้วยการเล่นกับนักเตะที่เก่งกว่า ลีกนี้คือลีกที่ดีที่สุดในโลก ดังนั้นผมจึงแทบไม่ต้องคิดอะไรเลย มาดูข่าวซื้อขายกันบ้างครับ ล่าสุดลอรี่วิทเวลนะครับผมนักข่าวเจ้าดังจาก The Atlantic เนี่ยได้นำเสนอว่าวิกตอร์ยูคาเรสเนี่ยอาจจะ ไม่ได้มาที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วนะครับผมเพราะว่าเจ้าตัวเนี่ยต้องการลงเตะในสโมสรที่ได้ไปทัวร์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับผม ส่วนทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเองเนี่ยก็ไม่ปักใจอยากที่จะเซ็นสัญญากับนักเตะที่กำลังจะอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีในอีกไม่กี่เดือนนี้นะครับผมโดยแน่นอนครับว่านโยบายของสโมสรเราเนี่ยก็คือซื้อนักเตะที่ใช้งานได้นานแล้วก็สามารถพัฒนาได้อย่างต่อเนื่องนะครับผมมาดูอัปเดตข่าวนักเตะบาดเจ็บครั้งล่าสุดกันบ้างครับผมคนแรกคืออามัดเดียโลเนี่ยเจ็บข้อเท้าสามเดือนมานูเอลอูกาเต้เนี่ยยังไม่ทราบนะครับผมก็อาจจะเจ็บ สองถึงสาม สัปดาห์รวมถึงคอบบี้ไมนูที่เพิ่งมีรายงานออกมาว่าบาดเจ็บเช่นกันนะครับคนต่อไปคือโทบี้โคเยอร์คนนี้ก็ยังไม่ทราบเลยครับว่าจะหายมาตอนไหนส่วน ลูกชอเนี่ย แทบจะ ไม่หายกลับมาเจ็บเลยนะครับคือสถิติพี่เกนี่ก็เกือบ สองพัน จะจะไป สามพัน วันแล้วนะครับพูดตรงๆก็คืออาจจะบาดเจ็บอีกตลอดกาลเลยก็เป็นได้นะครับผมก็คนต่อไปก็คือเมสันเมาส์นะครับที่ต้นขาคนนี้ก็เป็นผอ.โรงพยาบาลอีกคนหนึ่งที่พูดได้เลยว่า ถ้าเกิดมีโรงพยาบาลเนี่ยก็ ห้อง วี ไอ พี นะครับของสองคนนี้เลยลุคชอกับเมสันเมาส์แน่นอนนะครับผมก็อีกคนนึงก็คืออัลไทบายินเดียที่บาดเจ็บไปในเกม เอฟ เอ ครับแล้วก็จอห์นนี่อีแวน นะครับผมน่าจะบาดเจ็บที่หลังแต่ก็ยังไม่ทราบแน่ชัดนะครับผมแล้วก็คนที่น่าจะบาดเจ็บยาวแล้วก็น่าเป็นห่วงที่สุดก็คือลิซันโดรมาร์ติเนสนะครับบาดเจ็บที่ เอ ซี แอล นะครับประมาณ หกถึงหนึ่ง ปีเลยทีเดียว มาดู line up แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในวันพรุ่งนี้ที่จะไปดวลกับท็อตแนมฮอสเปอร์นะครับผมอังเดโอนาน่าครับเซนเตอร์แบ็กตัวซ้ายเป็นเลนนี่โยโร เซนเตอร์แบ็กตัวกลางเป็นแฮร์รี่แม็กควายครับผมแล้วก็เซนเตอร์แบ็กตัวขวาเป็นมาไตเดอลิกนะครับผมวิงแบ็กซ้ายนะครับผมเป็นแพทริกโดกูแล้วก็วิงแบ็กขวาเป็นนุสแซมาร์ซาลาอุยนะครับ คู่กลางของเรานะครับผมเป็นคาเซมิโร่แล้วก็คริสเตียนอีริคเซนครับผมกองหน้าสามตัวประกอบไปด้วยทางซ้ายอาเรฮันโดกานาโชตรงกลางเป็นลาสมุตฮอยรุนแล้วก็คนด้านขวาเป็นบรูโน่เฟอร์นันเดสนะครับ ผู้ตัดสินภาคสนามในเกมนี้ก็คือปีเตอร์แบงค์นะครับผมส่วน วี เอ อาร์ ก็คือพอลเทียนี่ก่อนที่ทัพผีแดงของเราเนี่ยจะไปบุกบ้านไก่เดือทองนะครับผมที่เมืองลอนดอน เมืองหลวงของประเทศอังกฤษนะครับผม ข่าวดีครับผมก็คือ จะเรียกว่าข่าวดีก็คงไม่ได้เนาะก็ต้องใช้ข่าวว่า ข่าวเซอร์ไพรส์นะครับผมชิโดโอบีมาตินแล้วก็เจมส์แกตลอนเนี่ยทั้งสองคนเนี่ยไม่มีรายชื่อติดทีม ยู สิบแปด ในวันที่ผ่านมานะครับผมนั่นหมายความว่าทั้งสองคนเนี่ยอาจจะมีโอกาสที่ได้ ขึ้นชุดใหญ่ก็เป็นได้นะครับผมโดยรายชื่อของชุดเยาวชนที่หลุดโผออกมาเนี่ยก็มีทั้งหมดห้าคนนะครับผมก็คือชิโดโอบีมาตินเซกูโคเน่แฮร์รี่อาร์มาสแจ็คมอร์เฮาส์แล้วก็อีไลแฮร์ริสันนะครับผม ทั้งห้าคนนี้เนี่ยได้มีชื่อ ติดรถบัสไปกับสโมสรของพวกเราในวันนี้ด้วยโดยนักเตะที่น่าสนใจเนี่ยก็มีอยู่สองคนคนแรกก็คือชิโดโอบีมาตินนะครับผมเด็กดาวรุ่งที่เราไปฉกตัวมาจากอาร์เซนอลนั่นเองนะครับผมล่าสุดก็เพิ่งทำแฮตทริกยิงถล่มใส่เชลซีนะครับผมไป ห้าหนึ่ง ก็ถือว่าฟอร์มร้อนแรงกันเลยทีเดียว เจ้าตัวเองนี่ก็มีบทสัมภาษณ์ด้านบวกเยอะนะครับผมอีกคนนึงที่น่าสนใจก็คือแจ็คมอร์เฮาส์นั่นเองครับโดย แจ็คมอร์เฮาส์เนี่ยมีอายุ สิบเก้า ปีแล้วก็เล่นในตำแหน่งมิดฟิลด์เขาสามารถเล่นในตำแหน่งตัวกลางแนวรับแล้วก็สามารถสลับเป็นตัวกลางตัวรุกได้ด้วยนะครับเขามี skill ในการยิงประตูมีทักษะในการเลี้ยงกินตัวที่ดีแล้วก็สามารถพาบอลขึ้นหน้าไปได้แล้วก็ทักษะลับที่เขามีก็คือเขาสามารถเล่นได้สองเท้านั่นเองนะครับเขาสามารถที่จะสลับฝั่งตามประกบคู่แข่งได้ดีแล้วก็มีความเป็นทีมเวิร์กในตัวเองสูงในช่วงนี้เนี่ยทีมของพวกเราก็ยังต้องการกำลังใจอยู่หลังจากตัวเจ็บค่อนข้างเยอะตอนนี้ในลีกก็ เราคงต้องมองไปทีละนิดแล้วก็เน้นไปทีละเกม ขอแค่ทีมสู้ด้วยหัวใจก็พอครับ ขอให้ทุกท่านเนี่ยมีความสุขกับการเชียร์ทีมรักอย่างเข้าใจ เดินหน้าไปด้วยกันนะครับ หากชื่นชอบวิดีโอของเราฝากติดตามกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ถ้าคุณเป็นคนที่หลงไหลและคลั่งไคล้ในแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทั้งตัวและหัวใจ เราคือครอบครัวเดียวกัน ผมออม แมนยูสู้ตาย สวัสดีครับ
ร่วมให้กำลังใจปีศาจแดงไปพร้อมๆกัน และหวังว่าทุกท่านจะมีความสุขในการเชียร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับแมนยูสู้ตาย หากชื่นชอบวิดีโอของเรารบกวนอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามพร้อมกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ